หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านยำครกจกกีนะ เดี๋ยวเรามาดู น้องบีทำยำกันนะครับ เดี๋ยวดูวัตถุดิบทางร้านก่อนนะครับ น้องบีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นยำ
หอยนางรม หมูยอไข่แดง หอยนางรมหมูยอไข่แดง
ไฟดับ หอยนางรมหมูยอไข่แดง เดี๋ยวหลบลูกค้าจดบิลนะครับ นี่นะวัยรุ่นพลังใบนะตำกันเข้าไปนะครับ
230 บาท ช่วงนี้ทางร้าน210 บาท
อันนี้เกียนวะ ไม่สองอัน
ขอบคุณมากครับ ไข่แมงดาปูมากุ้งสดเนาะปลาร้าไหมเอ่ย ได้ครับ270 บาทนะครับ QR code ได้เลยนะ ครับโอ
ไม่ลืมใส่อะไรเลยวะ
ชิมชิมชิมลืมใส่อะไรชิม
เหมือนมะนาวไม่ถึง
มันยังไม่ได้บีบมะนาวป่ะ
บีบไปแล้ว มีเปลือกอยู่ มะนาวใส่ไปเซตเดียวหรือสองเซต
ปกติ
โอเคใช่ไหม
ผ่านไหมผ่านไหมน้องโอ๊ต ผ่านนะครับ
ได้ไหมพี่
นี่เป็นยำหอยนางรม จกเข้าไปเลยสิคะ พลังใบได้ยินเปล่าพลังใบได้ด้านนี้เลยจ้า
สักขวดสิข้าว อะไรอีกนะหมูยอไข่แดง ร้านนี้สลวนบ่อยแฟนคลับรู้
ฮะ
ร้านนี้สลวนบ่อยแฟนคลับรู้ ขายของเหมือนมาเที่ยวนะคะ เบื่อเบื่ออยู่บ้านเงาเงา
เออ
ออกมาหาเพื่อนฝูง
สนุกเฮฮาดีนะ
ใช่อย่าไปซีเรียส ขายได้ก็รวยขายไม่ได้ก็เจเล้งรวบ <laughs> เรียบร้อยใช่ไหมหนู หนูน่าจะใส่มะนาวครบอยู่เนาะเดี๋ยวไปย้อนไปดูคลิป
ทำไมนะ
ย้อนไปดูคลิปว่าใส่ครบหรือเปล่า ค่ะ
ไม่พี่จะหล่นเปล่าไม่อะ
ไม่หล่นไม่หล่นแน่น เอาไว้เติม ใส่เยอะไปก็ไม่ดีแต่มันเป็นน้ำแกง
เหรอ
เอาแบบพอดี
เมื่อวานพี่หนุ่มกินพี่หนุ่มสดน้ำเลยนะ
ยำไหลบัวกุ้งสดเหลาพญาสีไข่ยำปูม้า ปุ้ม
โอ้โห
ของลูกค้าหมูยอไข่แดงเนาะครับ
ไม่มากค่ะอีก2 คิวเองค่ะ
จดให้เลยนะ
วันนี้รอไม่นานมากนะคะ เร็ว
อุ้ยวันนี้มีนมด้วย
ตูดก็มี
ไหน
เห็นไหมเชฟปะนั่งนั่งนั่ง
เอายำไข่ปูค่ะ
กดให้หนูหน่อยนะคะ เออ
อันนี้น้องสาวมาเที่ยวหาเหรอ
ใช่
ถ้ายำไข่ปูรวมอันนี้ด้วยเท่าไหร่อ่ะ
ไข่ปูรสปูม้าเหรอ150ค่ะ
150
ค่ะ
ปลาร้าไม่ปลาร้าบอกเลยนะ
ปลาร้าค่ะ แล้วจะมีคนไม่กินปลาร้ามาด้วยเดี๋ยวก็แพ้ ค่ะ
เกิดมาเป็นกระเทยต้องสู้นะบีทเนาะ
ต้องสู้ค่ะ
ฮะ
สู้
สู้ไหม
สู้
สู้เว้ยทำเสียงไง
ผู้ชายก็ต้องซื้อกิน
ได้ครับเดี๋ยว
ทำเสียงสู้เว้ย
สู้เว้ย
<laughs>
สู้เราต้องมีเงินเยอะๆ
ใช่ ถ้าไม่มีเงินอ่ะ ก็ไม่มีผู้ชาย
ก็ไม่มีผู้ชายเข้ามา
ฮะ
ดูเมนูแล้วจดได้เลยนะ
เราต้องมีเงินเยอะๆเราจะได้ซื้อกินแบบอร่อย
110 บาทจ้า
เราอยากได้ใครเราก็ชี้ชี้ชี้
เออ นี่ที่ทำไม่ได้หาเลี้ยงตัวเองหาเลี้ยงผู้ชายเหรอ
หาเลี้ยงผู้ชายล้วนๆ ถ้าจะเลี้ยงเฉพาะตัวเองป่านนี้รอดแล้ว
ฮะ จะเลี้ยงตัวเองนี่รอดแล้วใช่ไหม
รอดแล้ว
160เหรอคะ
ครับผม
อันเนี้ย
อาเจอได้
ถ้าพร้อมเพย์เหรอ
อ๋ออันนี้ลูกค้าสแกนอันบนแล้วเนาะ
ใช่
กดต่อไปได้เลยจ้ะ
เอาถูกนะ
น้ำปลาร้าหมดแล้วมาเติมหน่อย
ได้เนี่ยมันยังไม่ได้ยืนยันเลยครับ
อ้าว
ครับ
ให้หนู
น้องโอ๊ตก็จะเป็นคนชิมนะครับ
โอเคแล้ว
ช่วงนี้โอ๊ตชิมออกหวานหรือชิมออกเค็ม
พอเค็มๆ
นี่นะคะ
นัวนัวครับผมขอบคุณมากครับ
อันนี้เป็นยำปูม้านะครับ
ของหนูเอาไม่เผ็ดมากนะคะ
ได้จ้า
ข้าว ปูม้าสดสด แป๊บนึง ปูม้าแต่ละวันราคามันไม่ค่อยเหมือนกันเนาะ บางทีก็ได้มาถูกบางทีก็ได้มาแพงแล้วแต่เรือมันวิ่ง
แล้วแต่เรือ อันนี้เป็นยำสี่ไข่
สี่ไข่ร้านเนี้ยพี่ว่าได้คุ้มไหม
คุ้ม
โคตรคุ้ม
ตอบแบบไม่คิดเลยนะครับ
เอาไหลบัวหน่อย
เพราะว่าแม่ค้ารีบขายรีบโกยรีบกลับนะครับ
รีบกลับ อันนี้ขอเช็คหน่อย
นี่ขอเช็คเองเลยนะ
นัวๆกำลังดี ไม่เปรี้ยวไม่หวาน
นวลๆ ไม่เปรี้ยวไม่หวาน
อร่อย <laughs> อร่อยจริงๆนะเนี่ย ต้องบอกว่าอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs>
น้องโอ๊ตยิ้มเลยครับ
วัยรุ่นพลังใบ
ไม่โอ๊ตเขามองหนูแล้วเขายิ้มมาเขาหมายความว่าไง
น่ารัก
นั่นน่ะ โอ๊ตหมายความว่าไงมองแล้วยิ้ม
น่ารัก
น่ารักป่ะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักไหมโอ๊ต ไม่ตอบ
อย่าแกง
ฮะ น่ารักป่ะ น่ารักเห็นไหมโอ๊ตบอก
<laughs> เออ วันนี้พี่หนุ่มมาแกง
วันนี้เป็นยำปูม้านะครับ
สั่งได้เลยนะคะคิวไม่นานค่ะ เสียงดีไหม ลำโพงแตกแน่เลยเมื่อกี้ ต่อไปอ่ะ พี่ต้องเรียกหนูใหม่นะ
เรียกว่า
เจ๊กีพลังใบ
เจ๊กีพลังใบ
<laughs>
เชื่ออยู่ครับถ้าไม่มีพลังใบใส่จะตำไม่ไหวจะตำทั้งคืนนี่ ไม่กลับไปบ้านไปนอนละเมอตำด้วยเหรอ
มียกร้านแล้วนะ ยกร้านมีตั้งแต่บินแรกแล้วพี่หนุ่มถ่ายไม่ทัน
ยกร้าน เหรอ
ผู้ชายมาร้องแต่บ่าย 3:30มี ใบปลาร้า
ต่อด้วยยำ
ขอเติมพริกหน่อยค่ะ ยำไข่แมงดาปูม้ากุ้งสด
ไข่แมงดาปูม้ากุ้งสด
ปลา กุ้งสดหอยคางเนี่ยถ้าปลาร้าเราจะควบบิน เพราะเพื่อความรวดเร็ว เป็นการไม่รอนานเกินไป
เฮ้ย
<laughs> เนี่ยวันนี้พริกเยอะไม่ต้องเต้นรอพริกนะครับโอ้โห
วันนี้ไม่เต้นรอพริกนะครับ
วันนี้เจกีพลังใบ เอาออกหน่อยเดี๋ยวลูกค้าเผ็ดตายหง ลูกค้าจะหาว่าหนูแกง เอาออกก็เติมใหม่ได้
บางคนเขาดูคลิปน้องบีเขาบอกได้ยินเสียงโคกเสียงสากก็แซ่บแล้วเขาบอก
<laughs> มันดังเนาะพี่เนาะมันดังกั้วกากกั้วกากเลยนะ
ใช่ บีบนี่น้ำแตกกระจุยกระจายเลยนะมะนาว
มะนาวน้ำดี
น้ำปลาร้าสูตรผีไม่บอกแต่กระเทยบอกเหมือนเดิมนะครับ
เคยบอก
โอ้โหยำไข่แมงดาจุกๆเลยนะครับ
ร้อยเดียว จุก
100 บาทนะครับ
ปูม้ากุ้งสด
ต่อด้วยปูม้ากุ้งสดนะครับ
จุก
โอ้โหให้กันจุกๆเลยนะ ให้จุกกีไปเลยนะ น้องเบส
ใช่ค่ะ จุกจุกกีจุกกีจุกกี เอากล่องเล็กให้หน่อยนึง
นี่ยำหอยแครง นี่หนูรีบโกยไปไหนเนี่ยหนูจะไปไหนเนี่ย
เที่ยวงานกาชาด
เที่ยวงานกาชาด
โอเคนะหนู
จุกๆเลยนะปูม้ากุ้งสดนะ
ฉ่ำมาก
แต่ละอย่างนี่น้องบีทให้แบบจุกกีกันไปเลยนะจะรีบไปเที่ยวนะ ไปนั่งเครื่องเล่นไหม
โอ้น่ากลัว
นั่งเดี๋ยวพี่หนุ่มถ่าย
เดี๋ยววิกหนูหล่นอีก เอาหนูไปแกง เขาเรียกว่า อย่าแกงกระเทยค่ะ ในปลาร้านั้นเนี่ย
ต่อด้วย
ยำไข่ปูปูมาไม่ปลาร้าค่ะ
ไข่ปูปูม้าไม่ปลาร้านะครับ
จริงไปละ ได้ค่ะ
ไข่แมงดาปูม้ากุ้งสดจ้า คุณจูนครับ
3 ลูกครึ่งนะ
ฮะ
3 ลูกครึ่ง นะหนู โอเคเนาะ
เดี๋ยวมาเอานะครับ ได้ครับปลาร้าไหมครับ ลูกค้าดูเมนูและจดได้เลยนะครับ
จะแกง
นี่ปูม้าไข่โปรโอ้โห โอ้ยจะรีบไปไหนน้องโอ๊ต <laughs> ไม่ใช่น้องบี
เจ้างานกาชาดค่ะ
เที่ยวงานกาชาดนะ ต่อด้วยยำ
ยกร้าน
เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่ยำยกร้านนะครับ เป็นเมนูสุดท้ายนะครับ
ชุดหนู เราต้องถนอมชุดวันนี้จะไปออกงานกับพี่หนุ่มเมืองชล
<laughs> เราจะไปเดทกันนะคืนนี้นะ
ไปเดทด้วยงบ500 บาท ยำยกร้าน เพิ่มไหลบัวด้วยนะมึงยกร้าน พริกยกร้านนี่น่ากลัวนะพี่เนาะ
ใช่ หนูเป็นไร หนูเป็นไร
หนูใช้กำลัง
โยกทั้งตัวเลยเหรอ
<laughs> ว้า ยิ่งกว่าออกกำลังกาย กว่าหนูจะนวดให้มันเข้ากันได้นี่หูมันใช้เวลานะ
ใช่ใช่ เนี่ยก็ดูเอานะ กว่าจะได้แต่ละครกนะครับ
ถูกไหมครับ
ลำบากนะคะ <laughs> ลำบากนะคะ
ฮะแต่ทำหน้าไหม
ยิ่งกว่ากรรมกรอีกนี่ โอ้เหนื่อย
เหนื่อย
<laughs> มะนาวแพงใส่มะนาวสู้ชีวิตไปเลย
ปลาร้าหมดปลาร้าหมด
ขอปลาร้าหน่อยค่ะ เรียบร้อย
หมดแล้วหนึ่งกระปุก ปลาร้าหมด นี่มีเปลี่ยนนะครับ กระบวยมาด้วยกระบวย เปิดพระอบ พบนางโมราโอ้โหเป็นก้อนเลยนะ
ดูดิ ต้องผลตกตะกอนนะ15 นาทีกำลังดี
น้อยไปครับ
น้อยไปหรอ อร่อยใช่ไหม อร่อยจริงๆนะอย่าหลอกลูกค้านะ
มาดู ยกร้านนะไข่ที่หนึ่งไข่ปู ไข่แมงดา ไข่ปลาเซียว ไข่หมึก
เราตัด ไข่แมงดาค่ะ น
ตามด้วยหอยแครง
เติมหอยแครงหน่อยนะหอยแครงมันจะหมดแล้ว
เครื่องหอยแครงจ้ากุ้งสด ปูม้า หมูยอ
โน่
ไข่แดง
หยิบแซลมอนไม่ถึง
แซลมอน
หอยนางรม
แซลมอน
ราดไปเลยใช่ไหมหนู เนาะ
นี่เป็นยำยกร้านนะครับ เหมือนสวนพริกเลยอ่ะ
น้ำลายสอไหม
เออ
ส่วนพริกกับส่วนมะนาวนะ ส่วนมะเขือเทศด้วย อืม แสบดาก มันไม่เผ็ดหรอกไม่เชื่อหนูนี่
โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ น้องบิ๊กขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ